ฟ้าครามอร่ามวาว ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
สวัสดีค่ะ
สี ฟ้า
ฟ้า
อลาม
ถามว่า
ถามว่า
สวัสดีค่ะ พวกเราสีฟ้าครามนะคะ วันนี้เรามีคลิปวิดีโอสรุปความรู้ที่ได้รับ จากท่านวิทยากรทั้งสองครูนัทและครูเป้นั่นเองค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะน้องหมวย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ8ทักษะความฉลาดทางดิจิทัลค่ะพี่ฟ้า
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ รับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ครับผม หัวข้อแรกนะครับเป็นการนำความรู้นะครับที่ได้เรียนมาครับมาใช้ต่อบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับข้อหนึ่งครับเป็นพลเมืองดีออนไลน์ คิดก่อนโพสต์รู้จักคิดวิเคราะห์ว่าข่าวใดเชื่อถือได้และข่าวไหนเป็นข่าวลือรู้จักป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกหลอกลวงง่ายครับทั้งคนแปลกหน้าและการซื้อสินค้าออนไลน์ ข้อ2ฝึกนิสัยการใช้อินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์สมาร์ทโฟนอย่างสร้างสรรค์เป็น user ที่ฉลาดใช้ไม่ติดโซเชียลมีเดีย ข้อ3เกิดความระวังตัวในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะ log out ทุกครั้งหลังจากการใช้งานครับ
สำหรับการนำความรู้ไปปรับใช้ต่อบทบาทหน้าที่มีดังนี้นะคะ 1. แบ่งเวลาการทำงานระหว่างหน้าจอคอมพิวเตอร์และการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรให้มีความสมดุล 2. การติดต่อกับเกษตรกรบนแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยปฏิสัมพันธ์อันดี รับฟังปัญหาและข้อคิดเห็นด้วยจิตบริการ และ 3. การประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆ ให้ความรู้และแนะนำข้อมูลให้มีความชัดเจน มีข้อเท็จจริง มีรายละเอียดที่ถูกต้อง และไม่คลุมเครือต่อบทบาทหน้าที่ และมีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือค่ะ
ครับหัวข้อต่อไปนะครับ การนำความรู้ไปปรับใช้กับเกษตรกรนะครับ ข้อ1นะครับไม่เผยแพร่ข้อมูลเกษตรกรต่อบุคคลใดๆ เว้นแต่เกษตรกรผู้เป็นเจ้าของเป็นผู้ต้องการ ข้อ2ครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของเกษตรกรบนโลกออนไลน์ ข้อ3ครับ ไม่นำข้อมูลเกษตรกรไปใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ต่อตนเองและผู้เกี่ยวข้องครับ
ค่ะสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะ การนำความรู้ไปปรับใช้ในต่อกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ 1. รักษาภาพลักษณ์ขององค์กร คิดก่อนโพสต์ รักษาความเป็นมืออาชีพในหน้าที่การงาน ทั้งในและนอกโซเชียลค่ะ 2. ระมัดระวังในการใช้โซเชียลมากขึ้น เพราะจะต้องสื่อสารกับผู้คนและสังคมที่กว้างมากขึ้นค่ะ 3. การรักษาความลับทางราชการ ไม่เผยแพร่โดยปราศจากการรับรองจากหน่วยงานอย่างถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อหาสาระที่เรา อบรมจากอาจารย์ทั้งสองท่านนั้นมีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะน้องหมวย
ใช่ค่ะมีประโยชน์และยังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กลุ่มสีฟ้าครามก็มีสิ่งที่อยากจะบอกอาจารย์ทั้งสองด้วยค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
เยี่ยม
เยี่ยมจริง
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 จริงจริง
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งค่ะ